พบกับ ช่างนิกร ทางช่องนิกร คนสร้างศิลปะนะครับผมกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับเป็นงาน พระ หน้าตัก 12 นิ้วนะครับ เป็นหินขาวนะเป็นปางเดียวกับ 9 นิ้วนะฮะ ปางประธานพรนะฮะลายจีวรนะครับ องค์นี้ก็เพิ่งขึ้นรูปเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ก็ ไปได้ประมาณ 50% แล้วครับผม 12 นิ้วนะครับ 50% แล้วฮะ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม เป็นการวาด ขนาด วาดเส้นขนาด ลงตัวนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ ตอนนี้ก็วาดสัดส่วน ลวดลาย ที่จะขึ้นโต๊ะแกะแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ 50% แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานขั้นตอนต่อไปนะครับผม กับหินขาวนะฮะ ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ลูกสาวก็ยังเรียนพิเศษอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปรับลูกสาวนะ ตอนนี้ได้เวลาเลิกงานแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ทำไปได้ 75 เซนแล้ว เนี่ย พระ 12 นิ้วนะครับ หน้าตัก 12 นิ้วหินขาวครับ เป็นปางเดียวกับ 9 นิ้วที่ทำเสร็จไปนะครับผม องค์นี้ก็ปางเดียวกันนะ หินเนื้อเดียวกันก้อนเดียวกันครับ แต่ต่างที่ขนาดหน้าตักตอนนี้กำลัง ลงรายละเอียด ลายจีวรแล้วก็ลง หน้าตาไว้ก่อนนะฮะมือ เดี๋ยวเราติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 90% แล้วครับผม 90% ฮะ ตอนนี้เวลาจะ 6 โมงแล้วฮะ เดี๋ยวผมต้องไปรับลูกก่อนนะครับ ลูกเขาเรียนพิเศษ ตอนนี้จะ6 โมงแล้วต้องพัก ผ่อนกันนะครับ ตอนนี้ก็ 90% แล้วครับผม เดี๋ยวผมมาเก็บรายละเอียดพรุ่งนี้นะ อีก2 วันนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ วันนี้ผมมาอัปเดตผลงานนะครับ กับพระ ปางประธานพรลายจีวรนะครับหน้าตัก12 นิ้ว ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนส่งให้เจ้าของเขาขัดเงาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมมีหน้าที่แกะ อย่างเดียวนะครับผม ฝาก FC ทุกท่านลุงป้าน้าอาทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมอัพลงนะครับผม เพราะงานก็มีอยู่เรื่อยๆหลังจากที่ผมพักไป6 เดือนนะฮะ ผมก็เริ่มทำงานได้ประมาณ เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ ครับผม นี่มีงานอัพ โหลดให้ ลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับ จะ ช่างนิกรจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่เก่งมากนะครับช่างบ้านนอกนะครับ แต่ก็จะพัฒนาอยู่ตลอดนะฮะเพราะศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจ ผลงานของผมนะครับ ก็สามารถ ทัก ID Line หรือว่าโทรสอบถามได้นะฮะ ทางเบอร์ 0655431923 นะฮะ เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะครับผม ทักมาถามก่อนนะฮะว่าท่านต้องการพระ ปางไหน หินอะไรนะครับราคาเท่าไหร่นะครับ หน้าตักเท่าไหร่นะฮะ ทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะฮะ ไม่สั่งไม่ว่านะฮะ ช่างนิกรยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะครับ FC ทุกท่านสามารถทักมาได้นะครับ ทักมาปรึกษากันก่อนนะฮะ ก่อนที่จะสั่งนะฮะ ว่าผลงานของช่างนิกรต้องตาต้องใจถูกใจหรือไม่นะครับ ก็สามารถ ดูตามที่ผมอัพลงตาม YouTube นะครับ ครับผมอย่าลืมนะฮะ 0655431923 นะฮะเป็นทั้งเบอร์และโทรและ ID Line นะครับผม แล้วผมจะทิ้งเบอร์ไว้ หน้าโพสต์นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างนิกรก็ขอตัวก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ